ผลนิติเวชล่าสุดออกมาแล้วคุณผู้ชมครับร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
พบของเหลวในช่องคลอด แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ
มีของเหลวในช่องคลอดแต่ไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจินี่คือระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่ผลออกมา
เล็งเห็นผลนะครับโดยเล็งเห็นผลอยู่แล้วที่จริงศาลท่านจะลงโทษ ประหารชีวิตเลยก็ได้นะครับหรือจะลงโทษจำคุกตลอดชีวิตได้เลยนะครับอัยการก็ฎีกาลุงพลก็คงจะฎีกาอีกประมาณ2ปีแหละครับประมาณ2ปีศาลฎีกาอาจจะกลับ คำพิพากษาศาล ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์เป็นประหารชีวิตก็ได้นะครับแต่ FC มันหน้ามืดตามัวไง ใครมัน บอกจับแพะ อธิบายให้คนโง่ฟังเนี่ยนะเป่าปี่ให้ควายฟังเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ เจตนาย่อมเล็งเห็นผลอ่ะมาพูดเรื่องเจตนาย่อมเล็งเห็นผลเนี่ย ไปพูดคดีที่ เคยเป็นประเด็น กับผมนะครับ ผมเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีนะครับแล้วก็ FC ของลุงพล ก็ออกมาด่าผมนะครับ คือคุณอนุชิตนะครับออกมาด่าผม ผมบอกว่า คดีลุงพลเนี่ย มันเจตนา โดยเล็งเห็นผลอยู่แล้วนะครับมันหลอกพาเด็ก3 ขวบขึ้นไปยอดเขาเด็ก3 ขวบกลับไม่ถูกอยู่แล้ว และอดข้าวอดน้ำมันย่อมเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเด็กจะต้องชีวิตแม้มันไม่ได้บีบคอหรือข่มขืนหรือใช้มีดทำร้ายร่างกายนะครับ ผมก็วิเคราะห์ไปอย่างนี้นะครับ FC ลุงพลก็ด่าผม3 คนเลยนะครับโอ้โหลุมด่าสาดเสียเทเสียเลยนะครับ ผมก็เช็คแล้วนะครับอีกคนอยู่ตรงหัวหมากบ้านอยู่ตรงหัวหมากและไปอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อีกคนหนึ่งก็อยู่บ้านใกล้ๆลุงพลอีกคนก็เป็นผู้หญิง ลำบากลำบนไปทำอาชีพพิเศษอยู่ที่ต่างประเทศนะครับที่ไต้หวันมั้งนะครับนางฟ้า ก็ออกมาขอโทษผมนะครับส่วนนายอนุชิตผมไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแล้วก็บอกให้ ไอ้นี่ผมไปประกบตัวเลยนะ ให้ลูกน้องไปประกบตัวยันบ้านมันเลยนะครับ ไป บอกให้บวชก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเขาก็บวช นะครับเขาก็บวช แต่ว่าผมแจ้งความไปแล้วนะครับว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันไม่สามารถจะยอมความได้ผมก็ไปแถลงศาลให้ศาลพิพากษาจำคุก6 เดือนปรับไป 20,000 บาทหรือ 30,000 บาทเนี่ยครับ นะครับพอผมไปแถลงศาลก็รอลงอาญาไว้กี่ปี2 ปีหรือ4 ปีก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือคดีลุงพลตอนนั้น พอคำพิพากษาศาลชั้นต้นออกมาว่า กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความและข้อหาพรากผู้เยาว์ ศาลพิพากษาลงโทษจำคุก20 ปี นะครับ20 ปี ผมส่วนตัวเราก็เป็นนักกฎหมายนักกฎหมายจะเห็นแย้งกันได้นะครับมันเป็นเรื่องปกติของแต่ละบุคคล ผมเองมองว่า มันไม่ใช่ประมาทแต่ถ้าผมเอาเด็ก3 ขวบนั่งท้ายรถกระบะไปแล้วขับรถไปนะครับ และ ไม่มีอะไรป้องกันเลยนะฮะและเด็กตกรถไปไอ้อย่างเงี้ยผมกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความ ฐานความผิดมันต้องเป็นอย่างนี้แต่นี่มันเอาเด็กไปเพื่อจะไปบูชาพญานาคนะครับจะไปบูชาพญานาคเพราะมันบอกว่าตรงนั้นเป็นปากถ้ำพญานาคเอาเด็กบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไปบูชาพญานาคและปล่อยเด็กให้เสียชีวิต ไม่มีข้าวมีน้ำมีนมให้เด็กกิน อันนี้มันเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเด็กเสียชีวิตขอบคุณท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ในฐานะที่ปกติผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์จะเป็น ศาลชั้นต้นนี่จะเป็นศาลเด็กๆครับพวกที่มาเป็นศาลใหม่ๆนะครับเป็นศาลใหม่ๆนะครับนี่จะประจำศาลชั้นต้นนะครับ แต่กรณีศาลอุทธรณ์ก็จะเป็นพวกอาวุโสแล้วพวกอาวุโสแล้วนะครับอาวุโสขึ้นมา ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับครับ เป็นจำคุก ลุงพล25 ปีข้อหาฆ่านะครับข้อหาฆ่านะครับ โดย เล็งเห็นผลนะครับโดยเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าเอาเด็กไปเนี่ยและข้อหาพรากผู้เยาว์ ผู้เยาว์นี่คือเด็กครับเอาไป หลอกเด็กไปเอาไปจากพ่อแม่เขาอันนี้ข้อหาพรากเด็กไปจากบิดามารดาแล้วเด็กไปปล่อยบนยอดเขานะครับอันนี้เขาฆ่า โดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับโดยเล็งเห็นผลนะครับที่จริงศาลท่านจะลงโทษ ประหารชีวิตเลยก็ได้นะครับแล้วลุงพลก็หรือจะลงโทษจำคุกตลอดชีวิตได้เลยนะครับ ยัง มีฎีกาอีกนะครับ อัยการก็ฎีกาลุงพลก็คงจะฎีกา ก็ขอให้คำพิพากษาศาลฎีกาอีกประมาณ2 ปีแหละครับประมาณ2 ปีศาลฎีกาอาจจะกลับ คำพิพากษาศาล ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์เป็นประหารชีวิตก็ได้นะครับเพราะลุงพลปฏิเสธนะครับก็ขอให้ ศาลท่านใช้ดุลพินิจโดยอิสระของท่านนะครับแต่ลุงพลมีโอกาสที่จะโดนประหารชีวิตนะครับ หรือจำคุกตลอดชีวิต มันทารุณโหดร้ายมากนะครับหลอกเด็ก3 ขวบผมเห็นเนี่ยไม่ว่าลูกเต้าเหล่าใคร ผมจะเมตตาเด็กน่าสงสารเด็กไม่รู้เรื่องเด็ก3 ขวบครับหลอกอะไรก็เชื่อนะครับ หลอกอะไรก็เชื่อ และนี่เป็นอาเป็นน้าด้วยแล้วไปหลอกเด็กจนเด็กไปเสียชีวิตน่าอเนจอนาถใจก็ขอให้ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตลุงพลนะครับอย่าให้ออกมาอยู่ในสังคมเลยนะครับคนอย่างนี้นะครับแล้วยังมาทำตัวเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับคนไทยก็ไปแห่สงสารกันนะครับโอ้โหมี FC มากมาย ได้เงินไปไม่รู้กี่สิบล้านนะครับเพราะคนคลั่งลุงพลมา 3-4 ปีนะครับ เนี่ยคนไทยมันหลอกง่ายอย่างเงี้ยนะครับพอเราชี้แจงแสดงเหตุผล ถามว่าผมทำไมไปวิเคราะห์คดีลุงพล เพราะผมโตมากับการเป็นนักสืบ เป็นตำรวจนักสืบ เป็นพนักงานสอบสวน เราวิเคราะห์คดีอย่างเงี้ยจะไปในทิศทางที่ถูกต้องมากกว่าท่านอื่นๆที่เขาไม่มีประสบการณ์ เขาเรียนแต่หลักการเรียนแต่ไอ้นั่นมาเราทำมา42ปี เราทำมา42ปีคดีอย่างเงี้ยถ้าคดีอย่างเงี้ย มันต้องเราวิเคราะห์มันต้องอย่างนี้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 หาพยานหลักฐานอย่างนี้นะครับ คดีนี้ ตอนนั้นสุวัฒน์แจ้งยอดสุขไอ้ปั๊ดเป็นผบ.ตร.เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและทีมงานไปนะครับเอาทีมงานพวกมือสอบสวนไปอะไรไปนะครับ ผมเกษียณแล้วเลยไม่ได้ไปร่วมทำคดีกับน้องเขาก็ได้ใช้แต่คุยทางโทรศัพท์เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมเรียน ทุกท่านนะครับว่าผมทำคดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคดีระดับประเทศ ผมไม่เคยทำผิดพลาดนะครับและไม่เคยที่จะจับคนร้ายไม่ได้นะครับ ไม่เคยที่จะจับคนร้ายไม่ได้ ผมจะทุ่มเททำ มานะครับทุ่มเททำคดีใหญ่ๆครับคดีใหญ่ๆ ระดับประเทศเนี่ยนะครับผมเข้าร่วมทำคดี เวลามีคดีท่านก็นึกถึงผมผมก็จะออกมาวิเคราะห์ ให้อะไรให้นะครับ แต่ FC มันหน้ามืดตามัวไงนะครับ ใครมัน บอกจับแพะ อธิบายให้คนโง่ฟังเนี่ยนะเป่าปี่ให้ควายฟังเนี่ยมันก็ลำบาก นะครับ เป่าปี่ให้ควายฟังเนี่ยลำบากนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมยังเป็นตำรวจภูธรรับผิดชอบพื้นที่นั้นนะผมไม่จับลุงพลแล้วครับ ลุงพลเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วครับ ลุงพลเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วครับ มันไม่ได้ไปทำกับเด็กมันไม่ได้ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจแล้วนะครับมันมีลูกน้องลุงพลเนี่ยออกมาด่าผม3คนนะครับ3คนมีไอ้นุชิตนางฟ้าและอีกคน ถ้าลุงพลออกมาด่าผมนะบิงโก บิงโก นะครับบิงโกเลยครับ บิงโกเลย บิงโกอย่างไงรู้ไหม มึงประกันตัวออกมาแล้วนะลุงพล มึงจะโดนใครจัดการมึงก็ไม่รู้ นะครับ แต่นี่มันไม่ฟ้องผมมันไม่อะไรผมนะครับผมก็ถือว่า ปล่อยให้ ไปสู่กระบวนการยุติธรรมก็แล้วกันนะครับมันบ้านเราเนี่ยนะครับการที่จะเอาคนกระทำความผิดเข้าคุกนี่ยาก คนกระทำความผิดเอาเข้าคุกนี่ยาก นะครับทำเห็นเห็นเลย ผมยกตัวอย่างนะ ในห้องเนี้ยมีคนนั่งกินอาหารอยู่10คน และอยู่เฉยๆมันเสียงปืนดังปั้งแล้วมันเสียชีวิต ตำรวจจะเอาคนร้ายบ่อยมันยิงเลยครับยิงแขกล่วงโต๊ะเลย แต่คนในร้านเนี่ย20คนบอกไม่เห็น หรืออีกคนเห็นบอกคนร้ายเนี่ยตัวอ้วนๆอายุ70แล้ว แต่มีอีกคนบอกว่าไม่ใช่มันตัวผอมๆอายุ20ประมาณ22ศาลยกแล้วครับศาลยกแล้ว นะครับ ไม่ได้อาวุธของกลางศาลก็ยก การไปเอาของกลางมาโดยไม่ถูกขั้นตอนกฎหมายศาลก็ยก ไปตรวจ บอกว่าไอ้คนนี้เป็นคนร้ายพอไปตรวจ atomic test paraffin test ไม่เจอเขม่าศาลก็ยก ศาลไทยจะเป็น ให้มองว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน หน้าที่พิสูจน์ความผิดเป็นหน้าที่ของโจทก์ นะครับหน้าที่ ผม เห็นคนร้ายหลุดมาเยอะแยะ เยอะแยะหมดครับ ยิงเขาเห็นรู้ๆอยู่ พยานกลับคำให้การ เพราะฉะนั้นถ้าผมฟันธงไปแล้วนะครับผมวิเคราะห์ไปแล้วท่านไม่ต้องกลัวครับว่าลุงพลจะเป็นแพะนะครับผมระมัดระวังที่สุดครับระมัดระวังที่สุดนะครับ ผม ถือว่าจับคนร้ายไม่ได้ดีกว่าไปจับคนผิดเข้าคุก นะ ไปจับคนไม่ได้กระทำความผิดเข้าคุกนี่บาปกรรมมากเลยนะครับเขาจะชอกช้ำระกำใจมากเลยนะครับ แต่อันนี้สังคมมันวิปริตไงช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา คนทำผิดชัดๆนะครับท่านก็ไปหลงกับ สื่อ บาปกรรมมันมีครับคือ นี่ดีนะว่าศาลอุทธรณ์ลงโทษลุงพลนะครับ ถ้าศาลอุทธรณ์ไม่ลงโทษลุงพลศาลอุทธรณ์ยก ศาลอุทธรณ์ยกว่าลุงพลไม่มีความผิด ลุงพลก็จะดีใจเครือข่ายลุงพลก็จะดีใจ นะครับ จะดีใจออกมากระดีกระดามาออกสื่ออีกอะไรอีกนะครับแล้วมันจะมีคนทนไม่ไหวนะไปแอบล่อกระบาลลุงพล และคราวนี้ก็จะจับคนร้ายไม่ได้นะครับชีวิตลุงพลก็จะจบแบบนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับลุงพลรู้ดีอยู่แล้วว่าตัวเองกระทำผิดหรือไม่ได้กระทำผิด นะครับ ถ้าทำผิด ก็ สำนึกผิดแล้วก็ไม่ต้องไปฎีกาถ้าเป็นผมไม่ต้องไปฎีกานะครับ ไม่ต้องไปฎีกา คือไม่ฎีกาเนี่ยศาลพิพากษาจำคุก25ปีติดจริงๆลุงพลติดจริงๆก็ประมาณ10ปีครับ10ปีแต่ฎีกาเนี่ยฎีกาศาลอาจจะมองนะครับมองว่า ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อาจจะไปลงโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหนักกว่าเก่าอีกนะครับหนักกว่าเก่าอีกนะครับ โอ้ยไปยึดทรัพย์ลุงพลไม่ได้หรอกครับไอ้คนที่ไปให้นี่มันโง่ คนมันโง่นะครับ ไปไหว้พญานาคที่ลุงพลสร้างอะไรเนี่ยนะครับโอ้ยตอนนั้นมีอินฟูมีอะไรผมก็ยังเล่น TikTok เล่นไอ้ YouTube อะไรกับเขาไม่เป็นนะครับคนมันโง่นะครับเอาเงินไปให้เขาเองจะไปยึดทรัพย์อะไรล่ะ นะครับ ถึงขนาดเอาลุงพลมาร้องเพลงมาแสดงหนังก็กูก็ไอ้เหี้ยเอ้ย นะครับประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จริงๆครับโอ้โหลุงพลนี่อย่างกับดาราเลยนะครับ ลุงพลหล่อบอกลุงพลหล่อมี FC มา อยู่กับผมเนี่ยไปอยู่กับลุงพลมา4 ปีผมถามว่าอ้าวแล้วไปอยู่ยังไงกับลุงพลนะเจ้าออสผมเนี่ยที่เฝ้าสวนองุ่นอยู่นะเขาบอกว่าลุงพลหล่อ นะครับ โอ้โหก็แล้วแต่คนครับต่างคนต่างคิดนะครับบางคนเนี่ย แต่ว่า คดีมันจบแล้วศาลอุทธรณ์พิพากษาแล้วนะครับ ผมก็บอกว่า ขอให้ แม่เด็กเนี่ยไปคัดค้านการประกันตัว คัดค้านการประกันตัวนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในคุกซะเถอะนะครับให้เข้าไปอยู่ในคุกไปรับบาปรับกรรมในคุกซะเถอะนะครับ ใช่ ดีมันไม่บอกว่าฮุนเซนหล่อ นะครับ คนเวลามันรักมันหลงนี่มันตามมืดตามมัวไปหมดนะครับมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันต่างคนต่างคิดนะครับมาเนี่ย ไอ้ส่วนใหญ่ ไอ้บักพลเนี่ยไม่เรียกลุงพลเว้ยมึงก็อ่อนกว่ากูเรียกไอ้บักพลดีกว่านะไอ้บักพลนี่นะ ทนายความมันต้องยุ อยู่แล้วว่าต้องฎีกาครับมันมีช่องทางรอดศาลตัดสินไม่ถูกต้องเพราะว่ามึงไปเสียเงินให้ทนายความอีกนะครับทนายความก็เรียกแพงๆหน่อยนะครับเขียนฎีกาให้ก็กดอีกสัก1 ล้านหรือ500,000ก็ได้นะครับแม่นจะได้หมดเงินไปจนแบบเดิมนะครับไปจนแบบเดิมนะครับ โอ้ยตอนนั้นลุงพลดังมากนะ ลุงพลดังมาก โอ้โห มันต้อง200 กว่าล้านวิวอะดังมากอะ ดังมากนะครับ ผมไม่อยากไปเรียกบักพลนะคุณเรียกลุงพลผมก็ลุงพลนะลุงพลก็ลุงพลนะครับบักบางทีมันก็เหมือนกับผมเป็นคนมีเชื้อสายจีนใครมาเรียกผมเจ๊กนี่ก็ ไม่ได้นะครับ ผมจะเรียกแรงงานชาวกัมพูชาผมก็เรียกแรงงานชาวกัมพูชา ยกเว้นผมตั้งใจจะ ด่ามันนะครับ คือผมไม่อยากเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรยกเว้นไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยผมเรียกไอ้เขมรเลวนี่นะครับ เพราะผมตั้งใจด่ามันนะครับ โอ้ไปเรียกมันนายพลก็ไม่ได้ที่จริงเนี่ยชาวบ้านเขาก็ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกนางหรือนางสาวนางหรือนางสาวนะครับ ผู้ชายเขาเรียกนายนะครับแต่ไอ้เฮียนี่มันชื่อพล ก็จะไปเรียกนายพลแล้วคนคิดว่าแม่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ <laughs> มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ อ๋อผมไม่รู้ลุงพลได้ประกันตัวชั้นอุทธรณ์หรือเปล่านะครับที่จริงศาลท่านไม่น่าให้ประกันละครับขออนุญาตนะครับ ศาลท่านไม่ต้องให้ประกันละครับ คือศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วจำคุก20 ปี นะครับ ศาลอุทธรณ์ตัดสินเพิ่มเป็น25 ปี แถมข้อหาจากประมาทเป็นฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองเล็งเห็นผล ไม่ต้องให้ประกันครับกลับเอาเก็บมันไว้ในคุกเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันหนีล่ะ เกิดสมมติว่าลุงพลหลบหนีล่ะ นะครับ ถ้าลุงพลหลบหนีล่ะ มันก็จะทำให้ท่านที่สั่งให้ประกันตัวนี้บกพร่องนะ เรื่องนี้ต้องระมัดระวังครับ มีผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่นะครับผมขออนุญาตเท้าความนะครับ มีผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่ ในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว ไม่ให้ประกันตัว ชั้นอัยการไม่ให้ประกันตัวพอเขาไปยื่นชั้นศาล ศาลท่านก็มองว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ และให้ประกันตัวไป ปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้หลบหนีครับ ผู้พิพากษาโดนไล่ออกเลยนะครับ ระดับสูงด้วยนะครับ ระดับสูงด้วยนะครับ ระดับประธานโทษนะ ระดับรองประธานศาลฎีกาเลย นะครับ โดนไล่ออก เพราะ ยังไม่ได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าที่ให้ประกันไปเนี่ยเพราะดุลพินิจด้วยความบริสุทธิ์ หรือ มีอะไรลึกลับซับซ้อนกว่านั้น ผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ยครับ เขาทุ่มเงินเต็มที่ ในการที่จะวิ่งประกันตัว เพราะเขาหนีครับ เขาหนีแน่ เพราะเขารู้ว่าอยู่ในคุกก็ต้องโดนโทษประหารชีวิตครับ มันจะเสีย100 ล้าน200 ล้าน300 ล้าน มันยัดเต็มที่ นะครับ ยื่นประกันครั้งแรกไม่ได้ ประกันครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง9ก็ให้ประกัน โดยหลักผู้พิพากษา จะไม่กินเงินนะฮะมาเนี่ยแต่มันก็จะไปวิ่งคนที่ผู้พิพากษาท่านเกรงใจ คนที่ผู้พิพากษาเคารพนับถือนะครับ ผู้พิพากษาก็ จะกินเหล้าเมายาไม่ว่าดอก แต่อย่าออกนอกทางให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการนะครับผู้พิพากษาก็จะถือว่าเป็นองค์กรที่โปร่งใสที่สุดนะครับ แต่มันไม่ได้ไปวิ่งกับผู้พิพากษาโดยตรงนะครับ ใครไปวิ่งกับผู้พิพากษาโดยตรงติดคุกหมดนะครับ ส่วนใหญ่มันจะวิ่งกับคนที่ผู้พิพากษาเคารพนับถือ หรือไม่ไปวิ่งกับพ่อตาผู้พิพากษาแม่ยายผู้พิพากษาไปวิ่งกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยทางข้างนะฮะไปวิ่งกับครูบาอาจารย์นะครับ โดยบอกว่าคนนี้เขาบริสุทธิ์นะครับ พอประกันตัวไป ถ้าผู้ต้องหาหนีมันก็ลำบาก เพราะนั้นก็ผมยังไม่รู้ไม่ได้ดูข่าวครับว่าลุงพลได้รับการประกันตัวหรือนอนคุกไปแล้วนะครับ